ตัวนี้เป็น Revo สองจุดสี่ นะครับ Modify ใส่หัวฉีด สองจุดแปด และพร้อมกับแก้ววาล์วที่ร้านนะครับ นี่ครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้ใส่โบปากสี่สี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดู ตัวนี้เป็นกล่อง D-Fast นะครับ ผมกำลังเสียบเครื่องสแกนเป็นเอ่อ X-Tuner นะครับ เป็นของตัวนี้เป็นกล่องเอ่อน่าจะเป็น D-Fast นะครับ นี่เป็น D-Fast ตัวนี้นะครับเป็น D-Fast ครับผม เดี๋ยวผม ทดลองการเบิ้ลให้ดูนะครับดูค่าหัวฉีดก็สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นปลายหัวฉีด สองจุดแปด นะครับ ฟันกำลังสวยๆเลย บูทประมาณ สามสิบกว่าๆนะครับ โอเค จบสวยนะครับ สวัสดีครับ จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม